ขอแนะนำกลุ่มคนที่ได้ไปเที่ยวฟรีๆ พวกเขาทำกันยังไง
ชายคนนี้เขาคิดหัวประมูลความสุขเพิ่มพูนจะได้ไปเที่ยวฮ่องกงเธอคนนี้มุบมิบเงินหลวงได้ไปฟรีหายห่วงจะไปเที่ยวฮ่องกงส่วนรายนี้เอาเงินจากวัดแกเลยต้องจัดกระเป๋าไปฮ่องกงเจ๊เขาเจ้าแม่ยัดใต้โต๊ะแกไม่ได้โม้เตรียมไปเที่ยวฮ่องกงรายนี้ลักลอบตัดป่าไม้ตัดมาตัดไปจะได้ไปเที่ยวฮ่องกงพวกหลอกคนไปทำงานเมืองนอกงานนี้ขอบอกจะได้ไปเที่ยวฮ่องกง
<laughs> หลายสาเหตุของการไปอยู่ฮ่องกงได้สุขชั่ววูบแต่รับทุกข์ชั่วชีวิต
ฮ่องกงฮ่องกงฮ่องกง
สำนึกไทยไม่โกง